จะไปหวังพึ่งสามี คิดว่าสามีจะช่วยเหลือ แต่เขาก็กลัวพ่อแม่นะคะ สามี จะต้องเช็คเลือดทุกวันนะคะ เพราะว่าแกเป็นเบาหวาน
All right.
สาเหตุที่เป็นเป็นเบาหวานอีถูให้ สาเหตุที่เป็นเบาหวาน เพราะว่าแกผ่าตัดตับนะคะ ตอนนี้แกใช้ตับแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะคะ เพราะว่าต้องผ่าตัดตับทิ้ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์พลังเพศอยู่ take it อ่ะอืมแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ
Yeah.
ตอนนี้ใช้แค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ดังนั้นแล้วก็เลยเป็นเบาหวานโดยอัตโนมัตินะคะ แล้วตอนนี้ nurse เขาเขาให้ no no อ่ะอ่ะ I'm not sure I'm not sure
Well, six. What's six got?
เหมือนเหมือนอะไรนี่นะคะ คือจะต้องอฉีดสี่ครั้ง ตอนแรกสามครั้งต่อวันนะคะ เช้าเที่ยง no สองสองครั้ง เช้ากับเย็นนะคะ แต่ตอนนี้หมอเขาเปลี่ยนให้เป็นสี่ครั้งนะคะ แต่ว่าโดสแต่ละละละครั้งอินซูลินที่ฉีดเข้าไปคือมันจะลดหลั่นลงนะคะ เนี่ยเพิ่งเปลี่ยนมาได้สองสามวันนะคะ
Waste of time.
<laughs> เพิ่งเปลี่ยนมาได้สองสามวันก็เลย แกก็เลยไม่ happy เพราะว่าค่าน้ำตาลในเลือดมันยังค่อนข้างสูงนะคะ แต่ว่าเมื่อวานนี้คุยกับ <coughs> พยาบาลนะคะ ที่ที่ดูแลแกเขาบอกว่า คือในช่วงช่วงที่เปลี่ยนจากจากโดสโดสสูงมาเป็นโดสต่ำแบบนี้จะต้องจะต้องใช้แบบต่ำๆไว้ก่อน ไม่งั้นร่างกายมันจะรับไม่ได้มันจะช็อกนะคะ แกก็เลยเริ่มบ่นๆเพราะว่าค่าในน้ำตาลมันสูงสูงกว่าปกติมาก แต่ถามเขาแล้วเขาบอกว่ายังโอเคอยู่นะคะวันนี้ก็จะออกไปหาน้องสาวนะคะ ไปรับน้องสาวนะคะนางก็คงรอเมื่อกี้โทรมาบอกหิวมากนะคะหิวหิวยังไงแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวไปเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ <coughs> เจอกันอีกแล้วนะคะ กับป้าแก้ว Channel วันนี้วันอังคารที่ ยี่สิบหก เมษายนนะคะ <laughs> วันนี้ป้าแก้วหยุดนะคะ อย่างที่เคยบอกในทุกๆครั้งป้าแก้วจะหยุดวันอังคารและวันเสาร์นะคะ หรือไม่ก็จะพ่วงวันพุธพฤหัสด้วยถ้าอาทิตย์ไหนขี้เกียจนะคะ เอาละค่ะวันนี้วันอังคารเนาะก็จะไปรับน้องสาว <coughs> ที่ อีกบ้านหลังหนึ่งนะคะ จะรับนัดกัน สิบเอ็ดโมงครึ่งจะออกไปตลาดนะคะ ไปกินแบบ ชิลๆนะคะ เหมือนทุกๆครั้งที่ไปแล้วก็จะไปเดินรอบๆตลาดที่เขาขายของมือสอง ป้าก็เป็นคนชอบไปเดินดูตลาดมือสองนะคะ เพราะอะไร เพราะแบบมันมีของกระจุกกระจิกน่ารักน่ารักอ่ะ แล้วก็ราคาสบายกระเป๋านะคะ ใครจะว่าอีไปซื้อของมือสองวิ่งอย่างนั้นอย่างนี้ ป้าก็ไม่มายนะคะ คือคือไป ไม่ใช่ว่าเราไปเห็นแล้วเราจะจะซื้อเลย แต่ถ้าเราชอบเราก็จะซื้อ ถ้าอาทิตย์ไหนไม่ชอบก็ไม่ซื้อนะคะ ก็ไปเดินดูมันเพลินดีนะคะ มันเหมือน ไปไปสูดสูด สูดอากาศไปเสพ บรรยากาศของเหมือนเหมือนบ้านเราอะเนาะ ที่ต่างว่าไปเดินตลาดเปิดบ้านเรานะคะ ตลาดเปิดท้ายนะเอาละค่ะวันนี้ป้าแก้วเมื่อคืนนี้คุยกับน้องท่านหนึ่งนะ ก็เลยเอามาเล่าให้ฟัง คือน้องท่านเนี้ย มีแฟนเป็น หนุ่มต่างชาตินะคะ ซึ่ง ฐานะ ค่อนข้าง ไปในทางร่ำรวยเลยนะคะ เพราะว่าที่บ้านมีธุรกิจ มีธุรกิจ ใหญ่โตป้าแก้วไม่บอกนะคะ แล้วทีนี้เธอมีลูกกับสามีสองคน นะคะแต่ไม่ได้จดทะเบียนนะคะทำวีซ่า partner ไปอยู่กับสามี แล้วก็ อาศัยอยู่บ้านกับ พ่อแม่สามีนะคะ ซึ่งเป็นบ้านหลังใหญ่มีหลายห้องนอนนะคะ ป้าแก้วจะเล่า background ว่าทำไม ครอบครัวสามีถึงร่ำรวยนะคะ เพราะว่า ตอนที่พ่อของสามีหนุ่มๆเขาได้ไปทำงานที่อเมริกาแล้วไป คือความโชคดีไปจับธุรกิจ หนึ่ง ก็เลยร่ำรวยประสบความสำเร็จและก็ร่ำรวยนะคะ แล้วก็ <coughs> ย้ายมาอยู่อีกประเทศหนึ่ง แล้วก็มาสานต่อธุรกิจของตัวเองนะคะ แล้วจนกระทั่งเขาได้พ่อได้แต่งงานกับแม่นะคะ แล้วก็ มีสามีของน้องออกมา น้องได้พบรักกับสามีที่ที่ไหน อันนี้ป้าแก้วก็ไม่รู้นะคะ แต่หลังจากที่ตกลง ปรงใจนะคะ อยู่ร่วมกัน แต่ จะด้วย อะไรเหตุผลอะไรก็ตามแต่ คือ ก็ไม่ได้จดทะเบียนแต่คุณที่ประเทศ ต่างประเทศนะคะ การที่เราอยู่ร่วมกันมีลูกมีเต้าด้วยกัน แต่ไม่ได้จดทะเบียนสมรส <coughs> มันเป็นเรื่องปกตินะคะ สามารถทำวีซ่า วีซ่า partner นะคะ เข้ามาอยู่ในต่างประเทศในประเทศนี้ได้นะคะ แล้วคุณสามารถที่จะ ทำ resident ทำวีซ่า ถาวร แล้วก็สามารถที่จะ apply นะคะ ยื่นเรื่อง เอ่อเป็น citizen หรือเป็นขอสัญชาติได้ขออภัยนะคะ ขอดื่มน้ำนิดนึง <coughs> คอแห้ง <laughs> พอเมื่อเช้านี้ drink แต่กาแฟนะคะป้าแก้วเป็นคนทานกาแฟดำไม่นมไม่น้ำตาลนะคะ สองช้อนเพียวๆ พูนๆนะคะ ใส่น้ำครึ่งแก้ว น้ำร้อนครึ่งแก้ว เอาละค่ะ มาต่อเรื่องของน้องท่านนี้กันนะคะ หลังจากที่น้องย้ายมาอยู่กับสามี คือคุณ มัน มันไม่ได้เป็นอย่างที่ทุกคนมองดูนะคะ ว่าเฮ้ยเธอแต่งงานกับสามีที่รวย นะคะอยู่บ้านหลังใหญ่โตชีวิตโอ้ยดูมีความสุขเหลือเกินนะคะ เธอก็อยู่บ้านนะคะ สามีไม่ไม่ให้ไปทำงานนอกบ้านพ่อแม่สามีก็ไม่ให้ไปทำงานนอกบ้าน แต่ แต่เธอเป็นเหมือน เหมือนนี่แจ๋วนะคะ ต้องทำงานภายในบ้านทุกอย่างนะคะ ทำทุกอย่างนะสากกระเบือยันเรือรบ <coughs> คือ ล้างจานซักเสื้อซักผ้าของทุกคนในบ้านนะคะ แล้วก็ของสามีไหนจะทำความสะอาดบ้านซึ่งหลังใหญ่ซึ่งต้องทำความสะอาดทุกห้องทุกวัน นะคะ แล้วก็ไหนจะมาดูแลลูกดูแลเต้าอะไรอีก แล้ว พ่อแม่ของสามีนะคะ เอาพ่อดีกว่า พ่อของสามีเป็นผู้ชายที่ค่อนข้างที่จะกด กดผู้หญิงนะคะ <coughs> หมายถึง เหยียดนะคะ คือเป็นผู้หญิงแถมเป็นผู้หญิงเอเชีย จะไม่ให้เกียรติอยากพูดอะไรก็พูดนะคะ อยากจะทำอะไรก็ทำ คือเป็นคนรวยที่ดูถูกคน นะคะ ดังนั้นในทุกๆครั้งทำอะไรไม่พอใจเขาก็จะ ใช้คำที่ <coughs> ที่รุนแรงกับเธอนะคะ เธอก็อดทน สามี จะไปหวังพึ่งสามี คิดว่าสามีจะช่วยเหลือ แต่เขาก็กลัวพ่อแม่นะคะ แต่พออยู่ด้วยกันเขาก็เอาอกเอาใจเธอดี ค่อนข้างรักเธอเลยล่ะ แต่ด้วยว่าอยู่กับพ่อแม่กลัว อาจจะเป็นด้วยว่ากลัวเสียหน้าหรือว่าเกรงใจพ่อแม่ก็ได้ก็เลยจะไม่แสดงความปกป้องต่อหน้าพ่อแม่นะคะ แต่เขาก็จะพาเธอและลูกออกไปอยู่ เออออกไปเที่ยวบ้าง ไปพักผ่อนบ้างนะคะ คือถ้าเดือนไหนหรือวันไหนที่พ่อสามีไปติดต่อธุรกิจที่ต่างบินไปต่อติดต่อธุรกิจที่ต่างประเทศ เธอก็จะรู้สึกโปร่งโล่งสบายนะคะ คือเป็นเป็นอิสระไม่อึดอัด นะอยู่บ้านหลังใหญ่แต่อึดอัดเหลือเกิน เป็นคนมีตัวเป็นคนที่ตัวเล็กเหลือเกินนะคะ ในในทุกๆครั้งเธอมักจะร้องไห้ แล้วก็ จะระบายให้เพื่อนๆรอบข้างฟังนะคะ แต่หลายคนก็บอกว่าเฮ้ยมึงทนทำไม <coughs> ทำไมต้องทน อยากได้สมบัติเขาเหรอ อยากได้นั่นเหรอ คือตอนแรกสาเหตุที่ทนเพราะว่าลูกยังเล็กอยู่ นะคะ เธอไม่อยากให้ เอ่อเกิดความแตกแยกของครอบครัว เพราะว่าอะไร เพราะว่าในวัยเด็กของเธอ พ่อแม่แยกทางกัน เธอมีพี่น้องสามคนนะ พ่อแม่แยกทางกัน แล้ว ก็กระซัดกระซานซ่านเซนนะคะไม่ได้อยู่กับแม่อยู่กับพ่อก่อน แล้วทีนี้พอสามแม่ได้สามีใหม่ แม่ก็มารับเธอ ซึ่งสามีใหม่แม่เป็นคนที่ค่อนข้างมีฐานะก็เลยรับลูกทั้งสามคนมาอยู่ด้วยกัน แต่รับมาอยู่ในช่วงวัยรุ่นแล้วนะคะ ปัญหาพ่อเลี้ยงกับลูกเลี้ยงมันก็เกิดขึ้นนะคะ แม่ก็เลยตัดสินใจ คือตัดสินใจไปเช่าหอพักให้ลูกทั้งสามคนอยู่ แล้วก็ส่งส่งเสียเงินทอง support เรื่องเงินทอง แต่คุณคุณไม่รู้หรอกว่า เด็กที่มันขาดความรักอะเงินทองมันไม่สำคัญเลยนะคะ เธอก็เลยขาดในส่วนนี้ไป มันก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่เธอต้องทน เพราะว่าไม่อยากให้ลูกขาดพ่อหรือแม่นะคะ เพราะว่าเธอรู้ว่าความว้าเหวมันเป็นยังไง มันมันมันเจ็บปวด มันทรมาน มันทุกข์ทรมานอย่างไรในความว้าเหวอย่างนั้น แล้วก็จากสาเหตุที่มาอยู่ด้วยกันตามลำพังของเด็กๆนะคะ แม่ก็ส่งแค่เงินมาหล่อเลี้ยงให้ แต่ไม่ได้มีความรักอะไรเลยนะคะ มันก็เลยทำให้เธอเป็นค่อนข้างแมน เป็นแข็งกระด้าง และโลกส่วนตัวค่อนข้างสูง แล้วก็พึ่งพาอาศัยตัวเอง ดังนั้นเมื่อมาอยู่กับพ่อแม่สามี แล้วโดนกดดันแบบนี้ ซึ่งความเป็นอิสระของตัวเองมันมันหายไปนะคะ มันก็เลยไม่ชิน ก็แอบร้องไห้ในความเฮ้ยทำไมฉันต้องมาเป็นอย่างนี้ทำไมผัวไม่ปกป้องกูเลยว่าทำไมพ่อสามีถึงจงเกลียดจงชังฉันมาก ซึ่งดูดูแล้วไม่ใช่เฉพาะพ่อสามีไม่ชอบเธอนะคะ คือเมียของเขาเขาก็กดขี่ข่มเหงเหมือนกันเหมือนเหมือนพวกแขกขาวอะไรพวกนี้นะคะ คือ คือแม่ย่าเนี่ยจะต้องปฏิบัติรับใช้สามีนะคะ แทบจะปอกผลไม้ป้อนหรือแทบจะป้อนข้าวเลยสามีเลิกมาจากงานก็มานั่งแหมะนะคะ เมียเป็นคนปฏิบัติทุกอย่างนะคะ ก็เลย อืม อย่างน้อยๆก็มีย่าแต่ย่าก็ไม่ย่าก็ ไม่รู้ว่าจะมีเอฟเฟกต์อะไรกับเธอหรือเปล่า แต่ก็คงจะมีบ้างนะ เพราะว่าก็คงจะหาที่ระบาย ไม่มีที่ระบายก็มาลงที่เธอ แต่ครอบครัวนี้เขารักหลานนะคะ เขารักลูกทั้งสองคนของเธอมาก สามีก็รักลูกมากนะคะ แคร์ความรู้สึกของลูกมาก เธอก็อึดอัดนะเนาะ ก็หาที่ระบาย หลายคนถามว่าทนทำไม หนึ่งครั้งแรกทน เพราะว่าลูกยังเล็กอยู่ ไม่อยากให้ลูก ขาดพ่อขาดแม่ ไม่อยากให้ครอบครัวเป็นครอบครัวที่ที่แตกกระสานซ่านเซ็นนะคะ ดังนั้นแล้วก็ต้องทน ทีนี้พอลูกเริ่มโตมานิดนึงนะคะ เริ่มเข้าโรงเรียน เธอก็ยังต้องทนอยู่ ทนอะไร หลายคนรอบข้างมึงจะทนทำไมในเมื่อทุกข์ทรมานในเมื่อร้องไห้ หนักอย่างนี้นะ <coughs> แต่เธอก็ต้องทนเพราะว่าเฮ้ยไหนๆมันก็ทนมานานแล้ว ทนต่ออีกนิดนึง เดี๋ยวก็จะได้เอ่อ resident จะได้เอ่อวีซ่าถาวรแล้ว เฮ้ยทนอีกนิดนึงนะคะ ทนอีกนิดนึงแล้วกัน จะได้ อย่างน้อยๆ พอได้ตัวนี้มา เธอสามารถที่จะออกไปทำงานเองได้นะคะ สามารถที่จะ พึ่งพาอาศัยตัวเองได้ เธอ plan ว่า ต่อไปเนี่ยหลังจากที่เธอได้ตัวนี้มา เธอจะย้ายออกไปอยู่ข้างนอก สามีจะย้ายตามหรือไม่ตาม มันเรื่องของสามี สามีจะให้ลูกหรือไม่ให้ลูก มันก็เป็นเรื่องของสามีแล้ว เพราะว่าเธอ เธอไม่ไหวแล้ว แต่ แต่จากที่ป้าแก้วฟังป้าแก้วคิดว่าถ้าเธอย้ายออกไปนะ สามีตามออกไปแน่นอน เพราะว่าสามีแคร์ลูกมาก กลัวกลัวลูกขาดแม่นะคะ เพราะว่าลูกติดแม่มากนะคะ สามีจะกลัวส่วนตรงนี้มากนะคะ คิดว่ายังไง ถ้าเมียย้ายออกไป ผัวก็ต้องย้ายออกไปจะหอบลูกหอบเต้าย้ายออกไปแน่นอนนะคะ ถึงแม้จะเกรงพ่อแม่บ้างแต่ ใน ลับหลังแล้วเขาก็ มาระบายกับเมียเหมือนกันว่าเขารำคาญพ่อแม่เหลือเกินนะคะ อะไรก็ไม่รู้ นี่ก็เป็นอีก อีกประสบการณ์หนึ่งที่ป้าแก้วเล่าคร่าวๆไม่ได้เล่าแบบละเอียดมากนะคะ เพราะว่า มันก็มีอะไรลึกๆ ถามว่าน้องน้องท่านนี้ทนมากแค่ไหนทนมากค่ะนะคะ จากที่ป้าแก้วสัมผัสมา ทนมากจริง ๆ มากจนไม่รู้จะทนอย่างไรแล้ว ถ้าเป็นป้าแก้วถามป้าถามว่าป้าแก้วทนไหมไม่ทนเว้ย นะ ไม่ทนฉันจะย้ายออกไปอยู่ข้างนอก แต่ เมื่อมองตามหลักความจริงเฮ้ยมันก็ต้องทนว่ะ เพราะว่าอย่างน้อยๆถ้าเราไม่ไม่ได้ วีซ่าที่จะทำงานหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย มันก็ทำอะไรไม่ได้นะคะยังยัง ก็ต้องหาที่ระบาย มันก็ต้องทนนะนะหลายๆคนมีเหตุผลในการทน ต่างกัน นะคะ ก็มุมมองต่างกัน แต่คุณไม่ได้มาอยู่จุดจุดนี้ คุณจะไม่รู้หรอกว่าเฮ้ยทำไมเขาต้องทนทำไมอีนั่นต้องทนทำไมอีนี่ต้องทนทำไมต้องทนทนอยากได้สมบัติเขาเราเฮ้ยคุณ ความทุกข์ใจนะคะ คุณไม่อยากได้แม้แต่เงินสักสลึง สักสตางค์แดงเดียวของใครเลยนะคะ มึงจะรวยล้นฟ้ามันก็เรื่องของมึงนะ อยู่บ้านหลังเล็กๆ มีความสุขมากกว่าอยู่บ้านหลังโตๆแล้วอยู่แบบอ้างว้างโดดเดี่ยวนะคะเอาละค่ะ ได้เวลาไปรับน้องสาวแล้วนะคะ ยังไงป้าแก้วก็ขอเอวังด้วยประการราชนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ